สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Red Magic Phone นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมเพิ่งจัด Red Magic Phone มาก็ ผมตัดตัดแต่งข้างในแล้ว ก็คือระบบอะไรมันดีมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังก็มีพัดลม ซึ่งมีปัญหาอะไรไหมตอนนี้ยังไม่พบปัญหานะครับ ใช้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เครื่องค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะครับ ถึงจะมีพัดลม แต่ว่าก็ต้องใช้ตัวพัดลมช่วยด้วย ผมว่ามันก็โอเคดีนะ อืมเรามาดูทาง part เล่นเกมกันดีกว่า โดยเกมที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นเกมนี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะ ได้ขนาดประมาณไหน อืมอืมอืม เกมนี้น่าจะทำให้เครื่องร้อนได้ ส่วน อาร์ วี นี่หายห่วงครับผม เล่นได้ชิวๆนะครับ ก็มีระบบบนซ้ายขวานี่ใช้กันมันเลย ชอบเลยฮะ
Reloading.
เจ๋วเลยฮะ ชอบเลยฮะ ตอนนี้พัดลมก็เปิดอยู่นะ ไฟพัดลมขึ้น
The safe zone has been redefined.
แล้วเราก็มีระบบนี่นะครับ อันนี้เราตั้งไว้เป็น A L ซ้ายขวานะครับ ก็แจ๋ว กลับ ไปเลยเนี่ย ไปตรงนี้ ใครที่สนใจอยู่ก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ก็ได้ งบแล้วก็ เจ้าชิป Snapdragon แปด Elite เลย โอ้โห ถือว่าแจ๋วนะ ตัวเครื่องมันถูกด้วยแหละ แถมดีไซน์มันก็สวยนะ ผมก็เลยจัดเลย มาดูกัน ผมก็กะว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมโทรศัพท์แล้วด้วย ก็เล่นไม่เก่งแล้วครับ ผมก็เป็นไอ้กระจอกคนหนึ่งเท่านั้น อืม บอกเลยว่าลื่นปืนลื่นปืนครับโหดูนี่อย่างลื่นเลยไม่มีกระตรงกระตุกเลยอะชิลมากล้มไปล้มไปเล่นซะเลยลื่นปื๊ดบอกเลยลื่นปื๊ด
Loadout airdrop incoming.
เก็บของก่อนนะ
Weapon here.
เสียงเท้า
Enemy here.
มัน
Finally, it's peaceful.
อืมเจ้าดิ
Weapon here.
กดอันนี้ไม่ถนัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สีทองสีม่วงเปลี่ยนแล้วกันเป็นคริสนะเป็นคริสมาโอเคประมาณนี้ไปกันต่อครับการตอบสนองของตัวทัชสกรีนข้างบนนั้นเอ่อตัว <laughs> ต้องบอกว่าตัวตอบสนองของทัชสกรีนถือว่าโอเคนะแล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเออนั่นแหละอันนี้สัมผัสดีไม่มี delay ใดๆทั้งสิ้นถือว่าแจ๋วครับผม
Taking hit.
เฮ้ย
Cover me. Come to my defense. Ice wall.
โอ้ยไม่ถนัดเว้ย
Wait for me to reload.
มีตัวป่าวะไอ้สัสโอเค
Taking hit. Watch out. Enemy.
ตายซะอืมถือว่าเล่นปืนนะครับเล่นมาตั้งนานแล้วก็อุณหภูมิก็อุ่นๆครับไม่ได้ร้อนมากเป็นแบบอุ่นๆแบบกำลังดีนะฮะ ถ้าได้ตัวพัดลมข้อของ Red Magic ไปก็จะอุณหภูมิดีเลย ไม่มีอุณหภูมิอะไรทั้งสิ้น
Mega kill!
โอเค ตามนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันบ้างไหมอืม Free Fire เกมดินน้ำมันคงไม่ต้องหรอกมั้ง แต่จริงๆก็เล่นนะดินน้ำมัน แต่เล่นโคตรกระจอก ไป ออกไม่ได้ ไม่ เออ ไปหาเพื่อนดีกว่า
The safe zone has been redefined.
แต่ภาพเราปรับสุดไปเนี่ยเดี๋ยวดิความหมาย controller กราฟิก เรามาลองสุดขีดดูไหม ขีดให้หมดเลย ปรับให้สุดทั้งหมด ประมาณนี้น่าจะมองได้อยู่ ปึ๊บคน
The safe zone is shifting.
จัดไป
Unstoppable!
อืม โดนซะ อืม โอเค
Using bandage.
เดี๋ยวไปดูว่ากล่องเขามีอะไรไหม ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรเลยว่ะ โอเคประมาณนี้ได้
Enemy taking hit. Cover me.
The safe zone has been redefined.
Eliminated.
Loadout airdrop incoming.
มีตัวไหม หาไม่เจอว่ะ อืมพอเราปรับมาเป็นภาพสุดแล้วเครื่องก็เริ่มร้อนนะแต่ว่ายังร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่เรา จับได้แต่ว่าแบบ เป็นเหมือนอุณหภูมิที่แบบเราอากาศร้อนอะเงี้ยเออถือว่าได้อยู่
The safe zone is shifting.
ไม่มีใครเลยเหลือเก้าคน ขับรถทัวร์ไม่เลย อะไร อ้าวเจอคน
The safe zone has been redefined.
Subjugate yourself to the power of ice.
ไปอย่างนี้ต้องลงแล้ว
I'm down,
เอ้ยช้าลงไม่ทันโอเค
but I'll fight on.
โดนประหารซะเลย โอเค จบ เพื่อนเราก็ไม่น่าจะอยู่ช่วยเรา <laughs> มันบิวอะไรเงี้ย สนุกไหมเนี่ย <laughs> เอาเอา เอ้ย ผมโดนเกลียนครับช่วยด้วยผมโดนเกลียน เออเฮ้ยมันเกลียนกู ตรงนี้ซะเลยเนี่ยกลางนี่เลยนะ <laughs> เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ว่าไง จะจบเกมดีๆแล้วไม่ยอมจบนะครับมาเกรียนด้วย โอเค ก็โอเคนะ จริงๆคุณน่าจะเห็นเงาแล้วว่าเป็นพัดลมยี่ห้ออะไรนะผมก็จัดมาเหมือนกัน ใช้ของไม่ให้หมดเลยอะ น่าจะออกแบบมาให้ใช้ด้วยกันได้ อุ้ยไม่อัปเกรดหรอกเสียตังค์ โอเคถือว่าเกมนี้โอเคเรียบร้อยต่อไป เอ้ย อะไรดี อาร์ วี อืม อาร์ วี แล้วกัน ไปสักเกมอ่ะ สุดยอดไปเลยฮะ ไม่ยอมรับและออก โอ้ยไม่เอาเว้ยเฮ้ยกูกดกลับบาน โอเค เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกัน ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ก็ Red Magic Phone สวยดี ใช่ สวยดี โอเค มีระบบสแกนทัชนิ้วมือ แล้วก็กล้องที่มองไม่ออกว่ายังไง อยู่ตรงไหนมองหาไม่เจอ ตามนั้นคือจบ โอเค สวยดีโดยสรุปดีไซน์ แล้วก็มีของแถมครับ เป็นสายชาร์จนะครับ ปกติเลย แล้วก็ตัวจิ้มเข็มจิ้มซิมนะ โอเค ก็ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันหน่อยนะฮะ ก็จะเอาไปปรับปรุงนะฮะ เพิ่งลองทำดู ไม่รู้จะดีหรือเปล่า ไปละไป